ก่อนกลับบ้านพาเพื่อนๆมาชม เป็นสถานที่เก่าของ ตรงนี้จะเป็นที่วางปืนใหญ่ของทหารอเมริกันนะคะนะคะ ตรงนู้นค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ไม่มีปืนใหญ่แล้วนะคะ มีแต่แท่นวาง สมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะเพื่อนๆ จะอยู่หลังสะพานโกลเด้นเกตนะคะ เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างค่ะ วันนี้ให้พ่อน้องครูพาทัวร์ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแท่นวางปืนใหญ่นะคะ ตรงนี้ค่ะ อู้มีพระอาทิตย์พอดีตรงกลางเลย แต่ตอนนี้ไม่มีปืนใหญ่แล้วนะคะ ปืนใหญ่เอาออกไปแล้ว แล้วขึ้นไปตรงนี้แหละมาชมวิว ocean แล้วก็วิวสะพาน Golden Gate นะคะ ลมแรงนิดนึงนะคะ Go that way go นะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ ข้างบนเพื่อนๆค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกนะคะ <laughs> ว้า เป็นอะไร หนาวเหรอลูก วิวข้างบนนี่สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมง 6 โมงเย็นนะคะ พระอาทิตย์กำลังตก นะคะ นั่นก็จะเป็นสะพาน Golden Gate นะคะ ค่ะบรรยากาศรอบๆฝั่งทางนู้นนะคะวันไร อะไร อะไร What you want to say สวัสดีครับ Say สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อครูซครับผมชอบไม้ไทยครับ
<laughs> You like you don't know my Thai นะคะ
Money.
แล้ว ลงไปข้างล่างกันนะคะ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสูง ชึบ
Big cliff. Woo!
แม่ลูกตื่นเต้นจังเลยนะเบบี เป็นอะไร เป็นอะไรลูก เอ้า มาดูใกล้ๆ มาดู ocean เร็ว ocean ใกล้ๆเร็ว ได้ยินเสียงคลื่นไหมคะ เสียงคลื่นซัดสาดเสียงดังเลย มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นคนนะคะ แต่ว่า ข้างบนนี้สูงมากเลยค่ะ
Oh, Williams.
อือฮึ
That's sorry. How did you get down there? There's a trail there.
อือฮึ Oh, stand there.
Yeah, big top.
น้องครูด พาน้องครูดมาชม
Could you beach at the show no.
What you say?
Huh?
What?
Show no.
Hmm?
นิดหน่อย I think this is about maybe.
ลมแรง อากาศสดชื่นมากเลยค่ะเพื่อน ป่ะเดี๋ยวเรากลับไปข้างบนดีกว่า เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้อยู่ฝั่งซานฟรานนะคะ เราก็จะขับรถกลับบ้านไปฝั่งนู้นนะคะ ฝั่ง เฟแฟก ซานเจโรนิโมนะคะ
Oh,
What?
close Edge. Top.
โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขนะคะ ขอให้ผู้ชมทุกทุกคนทั่วโลกมีความสุขด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ